สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณก้อยนะคะ วันนี้คุณก้อยมาแบ่งปันเรื่องประทับใจ
ค่ะ
ในเคสไหนเคสอะไรดีเอ่ย
เป็น เป็นเคสไตนะคะ ก็คือเป็นลูกชายค่ะ
อ๋อ
สอบถามเราว่าไตระยะสี่เนี่ยจะต้องแบบดูแลยังไง กินอะไรบ้างนะคะซึ่งเคสเนี้ยคือไตระยะสี่ก็คือ
ค่ะ อืม
จี เอฟ อาร์ เหลือแค่ สิบเก้า
สิบเก้า
คือเป็นสี่กำลังจะก้าวไปห้าแล้วอะค่ะแล้วมีโรคอื่นๆร่วมด้วยไหม
อืม
เขาก็บอกว่าเออมีความดัน
ค่ะ
มีเบาหวาน คือครบ
ครบเขาประมาณ
อันนี้ประมาณ หกสิบกว่าเกือบเจ็ดสิบแล้วใช่ค่ะ
หกสิบกว่าแล้วอืม
แล้วก็คือลูกค้าก็แจ้งมาแค่นี้นะคะเราก็แนะนำไปว่าอ่าถ้าจะดูแลฟื้นฟูเนี่ย
ค่ะ
เราแนะนำ UMI สอง ฮัทหนึ่งนะคะ
อ่าเป็นเซตฟื้นฟูเร่งด่วนเลยนะคะเพราะว่าไม่มีเวลาแล้ว
อ่า ใช่ ใช่เราก็บอกเขาไปว่าเออเราแจ้งเป็นเซตสามสิบซองใช่ไหมคะเอ่อสามสิบวันเนาะเขาก็แบบวิราคานี้เขาไม่ไหว
อื ม ค่ะ ค่ะ
กินหรือว่าจะสั่งเป็นสิบห้าวันก็ได้ คือแบ่งซื้อไปก่อน
อื ม
อ่าเพราะว่าบางคนก็สะดวกแบบนั้น คือไม่สามารถซื้อครั้งเดียวได้
อื
อ่ะเขาก็เลยตัดสินใจว่างั้นเขายอมกินในเซตนี้แหละ
ม
แต่ว่าขอแค่สิบห้าวันก่อน
อ่าขอแค่ครึ่งหนึ่งก่อน
อ่า ใช่ แล้วก็เราก็บอกเขาว่าอ่าถ้าจะกินตามนี้จริงๆ เราแนะนำว่าคุณต้องคุมอาหารดีๆด้วยนะคะ
อ
แล้วก็เราก็ส่งคลิปอะไรไปให้นะคะ
ื ม
หลังจากนั้นประมาณสามวันก็ถามเขาว่าคุณพ่อทานได้ไหมเจลที่เราให้ไปเนี่ยกินได้หรือเปล่าเขาก็แบบว่ายังไม่ได้ให้กินเลยครับอ้าวเราก็อ้าวตั้งหลายวันแล้วทำไมถึงไม่ให้กินเขาบอกว่าคุณพ่ออยู่โรงพยาบาล
ค่ะ อ๋อ
เราไม่อยากให้แบบทิ้งไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าระยะเวลาที่อยู่โรงพยาบาลเนี่ยถ้าสมมุติไม่ดีขึ้น
อืม
มันก็ไม่ได้ออกจากโรงพยาบาลสักที
อื
ก็เลยบอกเขาไปว่าคืออย่างนี้นะคะ
ม
ไม่รู้ว่าทางคุณลูกค้าจะเชื่อไหม
ค่ะ
เออแต่อยากให้ความมั่นใจว่าจริงๆเนี่ยถ้าเป็นระยะนี้เนี่ยแล้วได้ของไปถึงมือขนาดนี้แล้วเนี่ยก็อยากให้แอบกิน
อืม
ก้อยมั่นใจว่าให้กินไปเลย ดีกว่าที่คุณจะรอให้คุณพ่อแบบ
ออกจากโรงพยาบาลใช่ไหมคะ
ออกจากโรงพยาบาลซึ่งไม่รู้เมื่อไหร่ ถ้าผลเลือดไม่ดีขึ้นยังไงก็ไม่ได้แน่ออกจากโรงพยาบาลแน่นอน
อื
ก็เลยบอกเขาไปเขาก็บอกว่าได้ครับ
ม
เดี๋ยวผมจะลองดู
อืม
หายไปห้าวัน มาถามเราเรื่องอาหารเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าเออผมลืมบอกไปเลยครับ ตอนนี้นะครับเอ่อค่าไตเนี่ยดีขึ้นมากเลยครับ คุณหมอชมก็เลยฮะดีขึ้นยังไงคะเขาแบบ
อืม
จากเดิมเนี่ย จี เอฟ อาร์ สิบเก้า ขึ้นมาเป็น
อ่า
สามสิบเอ็ด ภายในห้าวัน
ห้าวันนี่คือแสดงว่าลูกค้าตัดสินใจ
ใช่เอาไปกินเลยค่ะ
หลังจากคุณก้อย
เนี่ยใช่
คุยเสร็จเนี่ยลูกค้าตัดสินใจเลยว่า
ใช่
ให้คุณพ่อทานเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งเนี่ยจากเดิมก็คือค่าครีเอตินินสามกว่าอ่า
ค่ะ
สามจุดเจ็ดกลายเหลือเป็นสองจุสาม
ก็ลดลง อืมลดลงเยอะเลย
อ่า จีเอฟอาร์ ก็แบบดีขึ้นเลยจาก สิบเก้า เป็น สามสิบเอ็ด ซึ่งในระยะเวลาแค่แบบ ห้า วัน เขาแบบเขาบอกว่าหมอผู้หญิงที่ตรวจเลือดอะค่ะ คือเขาตรวจเลือดกันทุกวัน
เออ
หมอผู้หญิงงง หมอผู้หญิงบอกว่าเกิดอะไรขึ้น โอ้งั้นแสดงว่าแบบสุขภาพดีขึ้นมากเลย แล้วก็เขาก็วัดมีเครื่องวัดความดันตัวด้วยตัวเองอะนะคะ เหมือนเขาก็เอาเครื่องมาด้วย ความดันคือปกติตลอด ตั้งแต่แบบทานยูมิกับฮาร์ทมา คือไม่เกินร้อยสามสิบห้าไม่เกินเนี้ยค่ะ เนี้ย
คือจริงๆถ้าเกิดสมมติว่าระยะสี่ระยะห้าเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะต้องดู ระมัดระวังเลยคือเรื่องความดันใช่ไหมคะถ้าความดันมัน
ความดันใช่ค่ะ
สูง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 อย่างนี้ไปเรื่อยๆแสดงว่าไตเริ่ม
ใช่ไตก็คือ
เริ่มสัญญาณไม่ดีแล้วอ๋อ
ใช่แล้วมันก็จะยิ่งทำให้ไตเสื่อมมากขึ้น
อ๋อ
ใช่
ก็โชคดีนะคะที่คุณลูกเชื่อ
ใช่
แล้วก็ตัดสินใจ
ไม่อย่างนั้นต้องรอกันอีกนานเลยไม่รู้จะเมื่อไหร่จะได้กิน
รอกันอีกนาน ใช่ไหมคะตอนนี้ก็คือใกล้ๆออกจากโรงพยาบาล
อันนี้ออกจากโรงพยาบาลแล้วค่ะใช่
ออกจากโรงพยาบาลแล้วด้วยแล้วก็อยู่ในขั้นที่
ใช่
ได้ผลขนาดนี้เลยแต่อย่างที่บอกนะคะว่าของเราเป็นในรูปแบบเจล
ใช่ค่ะ ใช่ดูดซึมได้ดีแล้วเราก็คือเราต้องเน้นนะคะว่า
นะคะ อืม ค่ะ
ผลลัพธ์ที่จะดีขึ้นเนี่ย มันต้องอยู่ที่การคุมอาหารด้วย เหมือนส่งเสริม
เกื้อหนุนกัน
ใช่
ส่งเสริมกันแล้วผลลัพธ์ต่างๆก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะก็ดีใจกับคุณลูกค้าเคสนี้นะคะแล้วก็เป็นอีกหนึ่ง
ส่งเสริมกัน ใช่ค่ะ
ตัวอย่างนะคะที่เขาเรียกเป็นผลลัพธ์ของเราเนาะที่เราเจอกันแบบ เจอกันแบบนี้เป็นต่อเนื่องว่าลูกค้าคุมอาหารด้วยทานเจลด้วยแบบชุดฟื้นฟูเร่งด่วนเนี่ยแล้วค่าไตแบบดีแบบก้าวกระโดดนะคะก็หวังว่าหวังว่าหลายๆท่านที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะก็จะตัดสินใจแล้วก็หลายๆท่านที่อาจจะดูคลิปนี้อยู่แล้วก็อยู่ในโรงพยาบาล
ดีขึ้นใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
ก็
ก็จะได้ตัดสินใจ
ตัดสินใจนะคะว่าเชื่อมั่นเลยว่าเรารอเวลาไปมันก็อาจจะ
เชื่อมั่น แย่ลง
อืมนะคะก็ตัดสินใจทานนะคะแล้วก็จะได้เขาเรียกว่าสมหวังเหมือนเคสนี้นะคะก็ขอบคุณคุณก้อยมากเลย